สวัสดีจ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านยายมาอีกแล้วจ้าดูดวงให้เหมือนเดิมจ้ะคลิปนี้ยายจะดูดวงให้ท่านที่เกิดราศีกรกฎนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะเดือนธันวาคม2564นี้สุขภาพงานเงินความรักเป็นอย่างไรบ้างคะ นะคะยายจะเริ่มดูให้เลยนะคะ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ค่ะ ท่านที่เกิดราศีกรกฎเป็นอย่างไรบ้างสุขภาพงานเงินความรัก จำเดือนธันวาคม2564นี้ จ้าดีใจด้วยจ้ะท่านที่เกิดราศีกรกฎสุขภาพดีมากจ้าไม่มีปัญหาอะไรมีเลข7เดินทางจ้า ท่านที่เกิดราศีกรกฎ มีเลข7เดินทางจะได้เดินทางนะเดือนธันวาคมนี้แล้วก็สุขภาพก็ดีปลอดโปร่งไม่มีปัญหาอะไรนะมีเล็กน้อยก็รักษาหายได้จ้ะ ดีใจด้วยจ้าท่านที่เกิดราศีกรกฎ การงานล่ะคะมีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมคะ แต่การงานมีอุปสรรคอยู่นะไม่ราบรื่นจ้ะท่านที่เกิดราศีกรกฎ เดือนธันวาคม2564นี้มีเลขเดินทางตั้ง2รอบเลยการงาน นะคะไม่ค่อยราบรื่นมีปัญหาเข้ามาให้คิดให้แก้จ้ะค่อยคิดค่อยแก้กันไปนะจ๊ะ เรื่องงานนะไม่ค่อยราบรื่นจ้าท่านที่เกิดราศีกรกฎนะ ค่อยคิดค่อยแก้ปัญหากันไปมีปัญหาเข้ามาเราก็แก้กันไปนะคะ คนเราก็ทุกคนเลยค่ะไม่มีใครที่จะราบรื่น การเงินก็ได้ใช้เงินจ้าเงินยังไม่ค่อยเข้าเลยจ้ะท่านที่เกิดราศีกรกฎธันวาคม2564นี้ มีคิดเรื่องกลุ่มนะเรื่องเงิน <coughs> โทษจ้ะ เรื่องเงินก็มีการ ต้องใช้จ่ายเงินล่ะค่ะคิดกลุ่ม เรื่องเงินนะได้ใช้จ่ายเงินเพราะว่าเงินยังไม่เข้าเลยช่วงนี้นะคะ เงินนะไม่ค่อยเข้าเลยค้าขายเงียบเหงาเลย ช่วงนี้ได้พันจ่าย 2,000 3,000 นะคะท่านที่เกิดราศีกรกฎจ้ะ <coughs> โทษจ้ะโอ้ยายก็หลอดลม <coughs> ความรักเป็นอย่างไรบ้างคะ ท่านที่เกิดราศีกรกฎ ยายทำคลิปต่อๆกันหลายคลิปจ้ะพูดบ่อยๆยายก็หลอดลมไม่ค่อยดี ก็อยากทำ YouTube เนาะเพื่อนๆได้ทำแล้วก็อยากทำไปเรื่อยๆจ้าท่านที่เกิดราศีกรกฎความรักก็ ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะ เรื่องความรักนะคะ ค่อยคิด ค่อยพูด ค่อยจากันนะ คุยเรื่องเงินเรื่องทองกันนะ ความรักท่านที่มีครอบครัว ช่วงนี้พูดแต่เรื่องเงิน ปรึกษากันแต่เรื่องเงินนะ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ค่อยๆพูดค่อยจากัน ท่านที่ยังโสดก็อย่าเพิ่งมองหาใครนะ ช่วงนี้ความรักอยู่ในเกณฑ์ไม่ค่อยดีนะคะ ความรักเราอยู่ในเกณฑ์ไม่ค่อยดี อาจจะมีปัญหาไม่สมหวังนะคะ พักไว้ก่อนสักเดือนนึงนะคะ ไม่แน่เดือนหน้าอาจจะดีก็ได้ เดือนนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มกราอาจจะดีก็ได้นะ เรื่องความรัก แต่เดือนนี้พักไว้ก่อนจ้า ท่านที่เกิดราศีกรกฎ เพราะว่าความรักเราอยู่ในเกณฑ์ไม่ค่อยดีจ้า ยายก็ดูให้ครบแล้วจ้ะ สุขภาพงานเงินความรักจ้ะ ท้ายนี้ยายก็ขออวยพรให้ท่านที่เกิดราศีกรกฎ หรือว่าทุกๆราศีทุกท่านทุกคนจ้ะ ที่เกิดมาในโลกนี้แล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงจ้า สาธุ จ้า